สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ Here we go กันไปตามคาดนะครับสำหรับดีลของอันโตนีปีกค่าตัวแพงจาก manchester united ที่จะปล่อยให้กับเรอัลเบติสทีมดังในลาลิกาสเปนใช้งานในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ หากใครตามข่าวของปีกชาวบราซิลรายนี้ น่าจะรู้กันดีว่าไม่ได้มีแค่เบติสทีมเดียวนะครับที่อยากได้ตัวเขา แต่แล้วทำไมสุดท้ายแล้วทีมเขียวขาว ถึงได้ลายเซ็นแนวรุกวัย 24 ปีไปครอง เรามาฟังพร้อมกันเลยนะครับ หลายคนคงจะรู้กันดีว่าสถานการณ์ของแอนโทนีกับแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ตั้งแต่ยุคของกุนซือที่ปั้นเขามาอย่างเอริค เทน ฮากแล้ว ซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงรูเบน อโมริม เพราะว่าเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสแทบจะไม่ใช้งานเขาเลย ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ 2 ฝ่ายตอนนี้นะครับ คือการปล่อยยืมให้ปีกชาวบราซิล ไปหาโอกาสลงเล่นกับทีมไหนสักทีมหนึ่ง เพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ และแน่นอนนะครับว่ามีหลายทีมมากๆที่สนใจอันโตนีแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับหลายๆสื่อในต่างประเทศรายงานตรงกันว่าเป็นทางเรอัลเบติสทีมดังจากลาลิกาสเปนที่ได้ลายเซ็นของเขาไป แต่คำถามต่อมานะครับก็คือทำไมต้องเรอัลเบติสทั้งๆที่มีหลายทีมสนใจในตัวเขา โดยเหตุผลของเรื่องนี้นะครับทาง TBR ฟุตบอลรายงานว่า manchester united ได้ลองดูเคสของวิกตอร์โรเก้ที่เคยถูกบาร์เซโลนาปล่อยให้กับเบติสยืม แล้วกลายเป็นว่าเขายกระดับฟอร์มของตัวเองขึ้นมาได้ดีมากๆ หรือพูดง่ายๆก็คือปีศาจแดงหวังว่าเบติสจะช่วยให้อันโตนี่กลับมาฟอร์มดีเหมือนที่เคยทำได้กับดีลของวิกตอร์โรเก้นั่นเองสำหรับดีลของอันโตนีกับเบติสนะครับไม่ได้มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด เขากลับมายังทีมต้นสังกัดในเดือนมิถุนายนปีนี้ ซึ่งถึงตอนนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นกันแบบชัดๆแล้วว่าอันโตนีกับแมนยูไนเต็ดจะได้ไปต่อกันหรือไม่ ซึ่งถ้าหากไม่ได้ไปต่อ ก็คงจะต้องยอมรับตัดราคาขายออกจากทีมเท่านั้น ซึ่งตามรายงานยังระบุอีกว่าในสัญญายืมตัวมีเงื่อนไขบังคับให้เบติสต้องให้เขาได้ลงเล่นอย่างน้อยในบางนัด และถ้าหากเขาเป็นตัวสำรอง จะต้องได้ลงสนามจนจบครึ่งหลัง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเบติสในการให้โอกาสอันโตนีได้แสดงศักยภาพ เรอัลเบติสนะครับหวังว่าอันโตนีจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ หลังจากที่เขาไม่สามารถทำผลงานได้ดีในแมนยูไนเต็ดการย้ายไปเบติสนะครับอาจจะช่วยให้เขาได้ลงสนามมากขึ้น และพัฒนาตนเองในลีกที่แตกต่าง เขาจะได้ร่วมงานกับมานูเอล เปเยกินีโค้ชของเบติสซึ่งมีประสบการณ์ในการพัฒนานักเตะ และอาจช่วยให้เขาปรับตัวและพัฒนาทักษะได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับอันโตนีลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้ว 96 นัดรวมทุกรายการ ทำได้แค่ 12 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์เท่านั้น แต่ก็มีแชมป์ติดมือมา 2 ถ้วยนะครับ นั่นคือแชมป์ FA คัพ 1 สมัย และลีกคัพอีก 1 สมัย ซึ่งการย้ายทีมนี้นะครับถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับอันโตนีในการกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา และสำหรับเรอัลเบติสในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ มารอติดตามกันนะครับว่าอันโตนีจะกลับมาฟอร์มดีได้หรือไม่ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ